สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จันเจียง Channel มาวัด มาที่วัดป่าดาราภิรมย์ นะครับ ซึ่งเป็นวัดพระอารามหลวง อยู่ทางอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ห่างก็ประมาณ ห้ากิโลเมตรจากตัวเมืองเข้ามานะครับ ก็จะมา ปรึกษาหลวงพ่อนะครับว่า จะ หาวันบวชลูกชายนะครับ จะมาบวชที่วัดแห่งนี้นะครับ ในเดือนตุลาคมเดือนหน้านี้นะครับ มันต้องหาที่จอดรถก่อน <laughs> หาที่จอดรถมาถึงแล้วมาถึงวัดแล้วนะครับ แต่เดินเข้าไปนะครับ วัดป่าดาราภิรมย์ พระอารามหลวงนะครับ อยู่ที่ อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับเดี๋ยวมาที่สำนักงาน ของวัดนะครับ นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาที่วัดป่าดาราภิรมย์ <laughs> วัดซึ่งเป็นวัด อารามหลวงนะ พระอารามหลวง นะครับ มาประสานงานมาติดต่อ จะเอาลูกชายมาบวช นะครับเดี๋ยวกำลังหาฤกษ์ วันยามดีนะครับ ติดตามดูนะครับแล้วก็จะพาชมบรรยากาศของวัด ป่าดาราภิรมย์ ซึ่งอยู่ที่ อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นะครับมาทำบุญด้วยครับติดตามนะครับ ครับเป็นสถานที่ อันเงียบสงบ พอสมควรนะครับ เหมาะสำหรับ นั่งปฏิบัติธรรมนะครับมาปฏิบัติธรรมทำบุญนะครับ มากราบไหว้พระที่นี่ด้วยสถาปัตยกรรมทางล้านนาที่ บ่งบอกถึงเอกลักษณ์หรืออัตลักษณ์นะครับของชาว ล้านนานะครับอยู่ใน อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตรงนี้ก็ เป็นพระอารามหลวงนะครับ สวยงามมากนะครับ แวะมา ชม ได้นะครับที่อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่นะครับ สวยงามนะครับสวยงามมาก บรรยากาศร่มรื่นนะครับ นะครับ มาเที่ยวชมนะครับสวยงาม เป็นวัด พระอารามหลวงนะครับเป็นวัดพระอารามหลวงซึ่ง เป็นที่นิยมนะครับ มากราบไหว้พระที่นี่นะครับ มีประชาชนมี พุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะครับมา ชมนะครับความงดงาม ของวัดแห่งนี้นะครับ ซึ่งอยู่ห่างจากอำเภอเมืองไม่กี่กิโลเมตรนะครับมาทางอำเภอ แม่ริม นะครับจังหวัดเชียงใหม่ไม่เกิน ห้ากิโลนะประมาณ ถ้ามีโอกาสนะก็ขอเชิญเชิญทุกท่านนะครับมา ชมความงดงาม นะครับทาง ภาคเหนือ ครับที่จังหวัดเชียงใหม่ นะครับ ก็มีโอกาสนะครับ ได้มา กราบไหว้ นะครับ พระที่นี่แล้วก็มาเพื่อมา ดูกำหนดการนะครับการบวชลูกชาย นะครับซึ่งจะได้ในเดือน ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้นะครับ ก็ จะเอามาฝากบวชที่นี่ นะ นะครับ สวยงาม นะครับถ้าเข้ามาชมแล้วก็ เงียบเย็นสงบ เนาะ นะครับ สงบ เงียบนะ น่ามากราบไหว้นะครับมากราบไหว้ แวะมาแวะมาเพราะว่ามี หลายคนเข้ามานะครับ ก็เรียนเชิญ ที่นี่นะครับที่นี่ นะ ดูบรรยากาศข้างในครับ ความหลากหลายทางศิลปะ ความหลากหลายทางวัฒนธรรมล้านนา นะครับเชิญมากราบไหว้ กราบไหว้พระขอพร ขอให้สมมุ่งความมุ่งมา่ปรารถนาด้วยเทอญสาธุสาธุ สาธุ
ครับ ตอนนี้ก็ ไปหาหลวงพ่อเรียบร้อย <laughs> ได้ได้วันแล้ว เนาะที่จะบวช นะครับวันประมาณช่วงเดือนหน้านะฮะ ก็ ก็กลับไปเตรียมความพร้อม นะครับ แล้วก็ หา เครื่องอัฐบริขารต่างๆนี่นะ เพื่อเตรียมความพร้อมต่อไปนะครับขอให้ติดตามนะครับติดตาม การบวชของลูกชายจารเจียง Channel นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ